สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็น คลิปนำเสนอการสำเนาไฟล์และการแก้ไขระบบรายงานผลการแข่งขันกีฬาภายในที่ครูเบสได้แจกไปนะครับผมมีวิธีการดังนี้ครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเปิด Google Drive ขึ้นมานะครับแล้วก็สร้างโฟลเดอร์นะครับผม สร้างโฟลเดอร์เลย แล้วก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับก็คืออย่างเช่นระบบกีฬาสีนะครับ แล้วเราก็จะทำการแชร์โฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ติดดาวไว้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ค้นหาง่ายๆเวลาเราจะทำการ ตั้งข้อมูลหรือแจกจ่ายระบบต่างๆนะครับนี่เปลี่ยนจากจำกัดเป็นผู้มีทุกคนที่มีลิงก์นะครับให้เป็นผู้มีสิทธิ์อ่านเนาะเรียบร้อยนะครับเราจะสร้างโฟลเดอร์เพื่อที่เราจะสำเนาไฟล์ที่ครูเบสได้แจกไว้นะครับ แล้วเราก็เปิด Facebook ที่ครูเบสนะครับจะมีทั้งหมดของสองไฟล์นะครับก็คือตัวไฟล์ระบบกับไฟล์ เอ พี ไอ นะครับให้คลิกไปที่ไฟล์ระบบก่อนนะครับ อ่าแล้วมาที่ไฟล์นะครับแล้วกด ทำสำเนานะครับแล้วเราก็จะเลือกโฟลเดอร์ของเราที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ คลิกไปเลยนะครับผมเพื่อที่เราจะสำเนาเอกสารเข้าไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะครับนี่เลือกเลยครับระบบกีฬาสีครับ อ่าแล้ว Google Drive ก็จะทำการสำเนาไฟล์ตัวระบบที่เป็น Index นะครับซะก่อนนะครับนี่มาแล้วนะครับ <coughs> ต่อไปก็จะเป็นตัวไฟล์ เอ พี ไอ นะครับก็คือหลังบ้านที่เอาไว้เก็บฐานข้อมูลนะครับรอบนี้จะทำแยกกันนะครับระหว่าง หลังบ้านกับหน้าบ้านนะครับไม่ได้อยู่ใน ไฟล์เดียวกันนะครับก็ทำสำเนาเหมือนเดิมครับแล้วก็เลือกโฟลเดอร์ระบบกีฬาสีที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นะครับแล้วก็คลิกเลือก เลยแล้วก็ระบบจะทำการทำสำเนาให้เรานะครับ รอสักครู่นะครับเพื่อให้ Google Drive สำเนาไฟล์ให้เรามาแล้วครับ ที่ไฟล์ เอ พี ไอ นะครับแต่เราจะไปแก้ไข ที่ตัวไฟล์ระบบก่อนนะครับ อขออนุญาตปิดตัว ไฟล์ต้นฉบับก่อนนะครับจะเปิดไฟล์ สำเนาไว้ที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างมานะครับนี่มาแล้วนะครับทั้งสองไฟล์เลยเรียบร้อยทั้ง เอ พี ไอ แล้วก็ตัวระบบนะครับผม ครูเบสก็จะเปิดไฟล์ระบบก่อนนะครับโดยที่เรา จะดับเบิลคลิกที่ตัวไฟล์ระบบที่แปลงแล้วเนาะเรียบร้อยเปิดขึ้นมาแล้วก็ไปที่ ส่วนขยายนะครับอ่า ขอปิดอะไรที่ไม่จำเป็นออกก่อนนะครับเปิด Apps Script เรียบขึ้นเรียบร้อยนะครับมาแล้ว
จากภาพก็คือเราจะแก้ตัว
ก็จะพบกับตัวรหัส จี เอส ที่เรียกใช้ตัวหน้า
ชื่อ
Index แล้วก็ตัวไฟล์
เว็บของเรานะครับว่าเป็นระบบกีฬา
Index หลักนะครับที่ทำไว้นะครับครูเบสจะไม่
ภายใน ของโรงเรียนอะไรแล้วก็
แก้ไขอะไรเลยนะครับในหน้านี้นะครับแต่จะไปแก้ไขในหน้า
ครูเบสก็จะทำคอมเมนต์ไว้ให้นะครับแล้วก็
Index ที่เป็นบรรทัดที่
ไปที่บรรทัดต่อไปนะครับ
อ่า ที่ได้ลงแจ้งไว้ใน Facebook นะครับไม่ว่าจะเป็น ชื่อโรงเรียนหรือชื่อผู้รับผิดชอบทั้ง header footer อันนี้เราสามารถแก้ไขเองได้ นะครับ แต่จะแก้ไขหลักๆก็ตรงที่เป็น ตัว script ยู อาร์ แอล ตัว link ไอ ดี sheet ไอ ดี นะครับ อันนี้ก็จะทำคอมเมนต์ไว้ให้ดูก่อนนะครับ ว่าตรงไหนบ้างต้องแก้ตรงไหนบ้างนะครับ ที่จำเป็นที่เราต้องแก้นะครับ นี่ครับ ส่วนสำคัญที่เราจะแก้ไขในส่วนของไฟล์ index นะครับ ก็คือบรรทัดที่ สี่ร้อยหกสิบหก นะครับ ที่เป็น App Script ยู อาร์ แอล นะครับ App Script ยู อาร์ แอล ตรงนี้เราจะเอามาจากตัวไฟล์ เอ พี ไอ ที่เราจะต้องไป deploy Web App Script ก่อนนะครับ แล้วเราจะมา copy นะครับ แต่ตอนนี้ขอแก้ไขเอา Link ไอ ดี Sheet ไอ ดี กับ Folder ไอ ดี มาใส่ก่อนนะครับผม ซึ่ง Link Sheet ไอ ดี กับ Folder ไอ ดี นี้ได้มาจากไหนนะครับ ก็ได้มาจากตัวไฟล์ เอ พี ไอ ที่เป็นตัวฐานข้อมูลของเรานะครับ อ่าเนี่ยตรงนี้ตัวอย่างนะครับ เราก็คลิกขวา Copy แล้ว นำมาวางที่ตัว โค้ดของ Link I Sheet ไอ ดี ได้เลยนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Folder ไอ ดี นะครับ ก็คือตัว นี่ครับ Link Folder ไอ ดี ระบบกีฬาสีตรงนี้นะครับ เราก็ Copy แล้วก็นำมาวางเลยนะครับ ในบรรทัดที่ สี่ร้อยหกสิบแปด นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการ บันทึกข้อมูลนะครับ นี่เปิด Google เอ พี ไอ ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ไป Copy Sheet เห็นไหมครับว่าจะมีข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็ Copy Link ไอ ดี ตรงนี้ครับ นี่ครับ Sheet ไอ ดี อ่า อ่า ไม่ติดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คลิกขวา อ้า ไม่ติดอีกแล้ว เดี๋ยวขออีกสักรอบนะครับ แล้วก็ Copy นะครับ Copy เสร็จแล้วเราก็เปิดไฟล์ Index มานะครับ บรรทัด สี่ร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ คลิกขวาวาง เพจเลยนะครับ อ่า แล้วเราก็ เซฟนะครับ ตัว นี่กดรูปแผ่นดิสนะครับ ระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูลให้เราว่าเราเปลี่ยนแปลงชีต ไอ ดี กับโฟลเดอร์ ไอ ดี เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราจะเอา App Script ยู อาร์ แอล ของ เอ พี ไอ มาจากไหนนะครับ ให้คลิกที่ส่วนขยายนะครับ เปิดส่วนขยายขึ้นมาเราก็จะเจอตัวโค้ดที่เป็นโค้ด จี เอส เนาะที่เป็นหลังบ้าน เอาไว้เรียกใช้งานนะครับ ตรงนี้เราก็จะ มาแก้ไขข้อมูลนะอย่างเช่นตัวอย่างนี้ก็คือตัว Link ไอ ดี Link Sheet ไอ ดี นะ แล้วเราก็จะ ไปทำการ deploy เจ้า เอ พี ไอ ให้มันใช้งานได้เพื่อที่เรา จะเอา App Script ยู อาร์ แอล นะครับ ไปวางเนาะ แต่ก่อนที่เราจะ run หรือตัวเราจะ deploy ตัว เอ พี ไอ เนาะเราก็ต้องมาแก้ไขโค้ดตรงนี้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าโค้ดที่เราทำมานั้น เราจะต้องมาแก้ตัว Link Sheet ไอ ดี ให้ตรงกับปัจจุบันนะครับ ก็คือตัวที่เราสำเนามาแล้วนะ แล้วก็ตัว Folder ไอ ดี อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าหน้าบ้านกับหลังบ้านยังไม่ตรงกัน เราต้องแก้ไขให้ตรงกันทั้ง สอง จุดนะครับ ก็คือบรรทัดที่ เจ็ด กับ แปด เอ้ย แปด กับ เก้า ตรงนี้นะครับ แล้วก็วางเลยนะวางแล้วเราก็คลิกที่รูปแผ่นดิสนะครับ เพื่อเป็นการบันทึกข้อมูลของเรานะครับ เพื่อที่จะให้โค้ดใช้งานได้เนาะเราก็วางเสร็จแล้วนะครับเมื่อเรา Copy Link ไอ ดี กับ Folder ไอ ดี เสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกที่รูปแผ่นดิสครับ เป็นการบันทึกข้อมูลเนาะเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะไป run App Script ยู อาร์ แอล นะครับ ก็คือเราจะ deploy ตัวเว็บก่อน คลิกที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ ตั้งค่าให้เรียบร้อยตามภาพเลยนะครับ แล้วก็กดการทำให้ใช้งานได้นะ ระบบก็จะทำการ deploy เว็บออกมา แล้วเราก็จะได้ตัว App Script ยู อาร์ แอล ออกมานะครับ แล้วเราก็จะต้อง copy App Script ยู อาร์ แอล ตรงนี้ไปวางที่โฟลเดอร์ที่ไฟล์ index นะครับ ก็เนี่ยมาแล้วนะครับ เราก็กดคัดลอกนะครับ คลิกที่คัดลอกเสร็จสิ้น แล้วเราก็ไปที่ตัวไฟล์ index ครับนะแล้วก็วางเลย นี่ได้มาแล้ว แล้วก็เซฟอีกครั้งนะครับกดรูปแผ่นดิสเซฟเพื่อบันทึกข้อมูลก็จะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าโค้ดเยอะมากๆ เพราะว่าเป็นการแปลงโค้ดมาจากตัว Canva นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาจัดการการทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็คลิกที่รูปดินสอนะครับ เลือกเวอร์ชั่นใหม่ กดการทำให้ใช้งานได้เนาะแล้วก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จสิ้นอ่ะเราก็จะลองเปิดดูดูซิว่าได้หรือเปล่าอ่าเมื่อเราคลิกที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ ระบบก็จะรันตัว deploy web app ให้เรา แล้วก็คลิกที่ web app นะครับ มาดูซิว่าข้อมูลใช้งานได้ไหมอ่ากำลังเชื่อมข้อมูลจาก Google Sheet นะครับอ่าเรียบร้อยข้อมูลมาแล้วเชื่อมที่ Google Sheet แล้วแต่ว่ากราฟยังไม่แสดงนะครับ เดี๋ยวค่อยไปแก้ไข ให้เรามาดูแถบต่างๆ เราสามารถเพิ่มข้อมูลอะไรได้ไหมนะครับ เดี๋ยวครูเบสก็จะลองเพิ่มข้อมูลให้ดูนะครับ มีเมนูเปิดได้ทุกหน้าไหมนะครับเห็นว่ากราฟแดชบอร์ดยังไม่ขึ้นเนาะเดี๋ยวค่อยไปแก้ไขอีกรอบนะครับมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ะพอเราเชื่อม Google Sheet เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาลองทดสอบบันทึกข้อมูลอย่างเช่นตัวจัดการกีฬาหรือคณะสีนะครับ เราก็จะลองเพิ่มข้อมูลดูเนาะหน้าเว็บเปิดได้ทุกหน้าแล้วเราก็จะเพิ่มข้อมูลลงดูซิว่ามีอะไรบ้างไหมที่เราข้อมูลจะลงที่ Google Sheet จริงหรือเปล่านะครับ ก็จะลองทดสอบดูเนาะอย่างเช่นหน้านี้นะครับ ที่เป็นตารางคะแนนอันนี้จะเป็นข้อมูลจำลองที่ทำมาก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้เราก็มาที่คลิกที่จัดการกีฬาเนาะก็จะลองเพิ่มประเภทกีฬาเข้าไป เพิ่มชื่อกีฬาอย่างเช่นอะไรล่ะ กรีฑาเหรออ่ากรีฑาเนาะแล้วก็ใส่ชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษให้เรียบร้อยนะครับกรอกลงไปเลยแล้วคลิกเพิ่มนะครับ ระบบก็จะช้านิดนึงอ่ะเนี่ย Sweet Alert ยังไม่ขึ้นอ่าเรียบร้อยนะครับ เพิ่มมาแล้วอืมแล้วก็คลิกตกลงนะมาแก้ไขประเภทที่เรามีกี่ทีมีกี่สีอ่าเราก็เพิ่มลงไปนะครับรอแป๊บหนึ่งอ่ะเรียบร้อยแก้ไขสำเร็จนะครับ ตัว ซี อาร์ ยู ดี ก็ใช้งานได้นะครับ ต่อไปก็บันทึกผลการแข่งขันใช้ได้จริงหรือเปล่า เราก็ลองดูนะครับเนี่ยครูเบสก็จะลองทดสอบแก้ไขข้อมูลดูเพิ่มข้อมูลดูนะครับ ว่าใช้งานได้จริงไหมนะครับจากการทดลองนะครับก็พบว่าสามารถบันทึกข้อมูลได้ครับ แต่กราฟยังไม่แสดงอาจจะต้องไปแก้ไขในส่วนของโค้ดกราฟอีกทีนะครับ แต่วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เนื่องด้วยมีภารกิจหลายอย่างที่ครูเบสจะต้องไปทำนะครับ เพราะว่าติดประเมินยุวเกษตรระดับประเทศนะครับ ต้องขออภัยผู้ติดตามแล้วก็เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจระบบแข่งขันกีฬาภายในนะครับ ที่สามารถใช้งานได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ